เจ้าสาวบอกว่าวันนี้พร้อมมากพร้อมพร้อมเบอร์ไหนบอกหน่อยบอกกล้องหน่อยพร้อมขนาดไหนสำหรับเกมวันนี้
พร้อมมากค่ะ พร้อมเกินร้อยค่ะ
เกินร้อยนะ สู้ตายนะฮะตอนนี้เพิ่งสองทุ่มเราจะอยู่ถึงตีสองกัน
ตีสามค่ะ
ตีสาม เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  อีกอันเดียวอีกอันเดียว หัวจะปวดมากเออเออ ปล่อยใส่แก้วทีละแก้วห้ามสาดอย่างนี้นะฮะทีละแก้วทีละแก้วใครหมดก่อนชนะจำนวนแก้วที่เหลือคือจำนวน ช็อตนะครับอ้าว งานพิธีกรวันนี้นะครับงาน after party นะครับที่ร้านโปรดของโจ้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดีมากนะครับสวยมากๆเลยร้านนี้ครับ Oscar Blanco จะสนุกแค่ไหนนะครับตามเข้ามาดูเลยครับ ปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวก่อนเลยมานี่เลยฮะ เจ้าบ่าวบอกว่ามีเพื่อนสองคนพิเศษมากที่อยากจะมี welcome drink ให้ก่อนใครบ้างฮะมานี่เลยมานี่เลยบอกว่าเพื่อนมาไกลคนหนึ่งตกเครื่องด้วยคนหนึ่งมาจากต่างจังหวัดด้วยนะฮะน่าจะคอแห้งนะครับไหนขอขอดูคนคอแห้งหน่อยนะฮะอ่ะถ้าคอแห้งต้องทำยังไงฮะ ช็อตมีอีกประมาณ สี่พัน ช็อตด้วยกันนะครับวันนี้จัดเต็มนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ after party วันนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับบ่าวสาวกันวันนี้เขามีหลายอย่างอยากจะบอกเรามากเลยวันนี้นะฮะเครื่องดื่ม free flow ทั้งงานดื่มได้เต็มที่ soft drink เบียร์ไวน์ทุกอย่างนะฮะดื่มได้จัดเต็มนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวดูแล นะคือธีมธีมงานนี้สีแดง มองได้จากตาเจ้าบ่าว แดงมาก เป็นการทำให้เข้าธีมไปเฉย
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ใส่คอนแทคใส่คอนแทค
have fun ใส่คอนแทคสีแดง have fun นะ have fun have fun สวัสดีครับเย้ โอ้โห after party ทั้งทีนะฮะมาถึงกันก็สักพักหนึ่งแล้วต้อนรับคู่บ่าวสาวหน่อยเลยวู้ เอาละอ่า ดูได้จากสีตาของเขานะฮะ <laughs> แดงหนักมากนะฮะ คนที่อยากจะบอกอะไรกับคุณด้วยในงานนี้แล้วเขายังไม่ได้พูดเมื่อเช้าเชิญท่านแรกเลยท่านแรกเลยใครครับ กอดเพื่อนทีนึงครับผมขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ น่ารักมากนะครับน่ารักมากๆตอนยังไม่เป็นผู้เป็นคนนี้มีอะไรที่เรารู้สึกนึกกลับไปแล้วมองเห็นบ้าง มาครับยกแก้วมาเลยฮะวันนี้ free flow ทุกสิ่งนะครับ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เยอะเยอะเยอะ แล้วช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเราจะกลับมาพร้อมกับเกมสนุกสนุกนะฮะเยอะมากบ่าวสาวเตรียมไว้แน่นมากแล้วเสียวแทนเพื่อนมากๆเลยแต่ละเกมเสียวทุกเกมนะครับตื่นเต้นแน่นอนแล้วพบกันอีกสิบนาทีครับผมตอนนี้ไป enjoy กันต่อกันเลยนะครับถ่ายรูปกันต่อถ่ายรูปกันต่อขอบคุณครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆนะครับด้านนอกถ้าได้ยินเสียงเข้ามากันก่อนนะฮะเรามีเกมจากบ่าวสาวนะฮะไม่มั่นใจว่าบ่าวสาวจะเล่นด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าเชิญเพื่อนๆเข้ามาก่อนเลยนะฮะคนที่นั่งชิลอยู่ข้างนอกเข้ามาจอยข้างในกันนะเดี๋ยวจะเนรมิตฟลอร์นี้นะฮะโต๊ะตรงนี้ให้ เป็นเกมสนุกสนุกนะฮะถ้าไม่เข้ามาเดี๋ยวทั้งสามท่านบนเวทีจะเล่นกับโจ้เองนะครับ <laughs> เออเผื่อมีรางวัลเนาะเดี๋ยวเราจะ battle กันนะครับระหว่างฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงนะฮะหรือว่าฝ่ายเจ้าบ่าวกับฝ่ายเจ้าสาวนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าแต่ละเกมใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะใครจะเป็นผู้ชนะและและและยังไงต่อและยังไงต่อยังไม่บอกนะฮะและยังไงต่อนะ ดูมากและโชคดีมากวันนี้ไม่มีฝนด้วยนะครับเห็นว่า สองสาม วันที่ผ่านมาฝนตกหนักเหลือเกินวันนี้อากาศชิลนะฮะ เหมาะมากกับการจัดปาร์ตี้ที่นี่ เองให้ได้แบบนี้นะฮะมีทั้งหมดสิบช็อตสิบลูกเท่านั้นเหลือเท่าไหร่นับจำนวนลูกที่หล่นและถูกทำโทษเออ เฮ้ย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 โยนโยนหมดยัง หมดเวลาครับสี่ลูกสองลูกฝ่ายเจ้าสาวชนะครับ <laughs> ใช่ที่โยนไปทั้งหมดอ่ะได้สี่อัน <laughs> ทีนี้วิธีทำโทษนะฮะโยนโยนได้สองลูกใช่ไหมแปลว่าไม่เข้ากี่ลูก แปด แปดช็อตฮะเดี๋ยวแปดให้เขาหกเลยเหรอ
ผมยังไม่เคยเห็นตั้มเมาเลย
ยังไม่เคยเห็นตั้มเมา เอออาคนละอาคนละสามคนละสาม
บอกว่าจริงๆแล้วในงาน ครับมันจะมีคู่คู่หนึ่งที่
ครับ จากสองฝั่งใช่ไหม
จากฝั่งเดียวกันเลย
อ๋อฝั่งเดียวกันเหรอซึ่งอยากให้
แต่ว่าเขาดูเขาดูรักกันมาก
เขาดูรักกันมาก
ผมอยากให้มาตรงกลางยืนมุมเดียวกัน
อ่ะได
ขอเรียนเชิญคุณแวนและคุณอัลฟาครับผม
้ เออ ครับผมนี่ฝ่ายนิสนา หนึ่งสองสามไป เจ้าบ่าวหนึ่งเจ้าสาวหนึ่ง กฎกติกาคือเชิญแล้วห้ามเซโนเอออ่ะมาเลย มุ่งมั่นมุ่งมั่นชอบชอบอ่ะ ขอเพลงที่แดนซ์แล้วมันที่สุดในคืนนี้ แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเรากรี๊ดเชียร์ตอนจบว่าใครชนะโอเคไหม หนึ่งสองไป นี่คือเกมที่มีชื่อว่า blow job นะ blow job นะฮะ เป่าให้เต็มที่ใส่ลูกโป่งนี้เป่าให้เต็ม เฮ้ยมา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 ล่าสุดที่เป่าลูกโป่งอายุเท่าไหร่ สองคนนะสองคนนะเราไปกันต่อครับผมฝ่ายเจ้าบ่าวใครดี เป่าลูกโป่งให้เต็มที่และปล่อยลมไปที่แก้วทีละใบให้หมดเร็วที่สุดให้แก้วมันหล่นไปเร็วที่สุดในเกมที่มีชื่อว่า Blow Job ครับผม Blow Job นะฮะ ฝ่ายนี้เหรอ ตะโกนชื่อคนชนะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไปกันต่อกับความสนุกคืนนี้ตอนนี้เพิ่งสี่ทุ่มครึ่งนะครับยาวๆไปถึงตีกว่าๆได้เลยนะฮะ ควีนเป็นควีนจริงๆอ่ะขอช็อตหน่อยครับดูดูสีหน้านี่ชอบมากชอบอาชีพชอบอาชีพมากนะครับ ใครคิดวันนี้ นะฮะไปกันต่อที่เกมสุดท้ายวันนี้ใครยังไม่ได้เล่น This is your chance โอเค This is your chance ต้องเล่นแล้วนะนะฮะไม่จำกัดอายุนะครับไม่จำกัดเพศเกมนี้มีชื่อว่า ต้องใช้มือนะฮะสองฝั่งเนี่ยฝั่งหนึ่งปิดตาฝั่งหนึ่งเปิดตาถือไม้แล้วหนีบลูกบอลนะครับคีบมันลงไปที่แก้วให้ได้มากที่สุดในเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้น หนึ่งนาทีเท่านั้นนะฮะ หนึ่งหนึ่งนาทีเท่านั้นนะฮะสองเริ่มครับ เอ้ยอุ้ย หมดเวลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับแปดจากสิบแก้ว เอางี้นะขอให้ทีมเนี้ยสองคู่เนี้ยชนะ แค่ซ้อมก็สนุกแล้ว โอ้ <laughs> นับอะไร <laughs> เอาหนึ่งสองจับเวลา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เฮ้ยเอาเดี๋ยวสิบ สิบ ช็อตไหมอาช็อตกันหน่อยนะฮะคุณอะทำตกแล้วเด้งเข้าแต่เด้งเข้าไม่พอเลยแพ้นะครับสนุกไหมวันนี้สนุกสนุก
สนุกมากเลยสนุกมากเลย
พูดถึงพิธีกรหน่อย
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ปีนี้เป็นพิธีกรที่ดีมากแล้วแบบ handle งานได้แบบว่าเป๊ะมาก ทุกคน happy มาก
มันและเมามากวันนี้เมามันนะ
ดีมากวันนี้มาก
พิธีกรเป็นไง
สนุกครับสนุกตั้งแต่เช้าแล้ว
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ have fun นะ bye bye กล้อง